อืม
โอ้โหเฮียมันสู้ยิบตาเลยว่ะ
ไม่กลัวว่าถ้ามันไปโดนเบ็ดไอ้ไอ้นั่นน่ะมันง้างง่ายไง
น่าจะอยู่ อ๋อเหรอ
เลยต้องแบบนี่เบรกหวานๆหน่อยนะ
พี่มันแข็งยังวะ ครับพี่ โอ้มันวิ่งแบบว่า
กระมงนี่
เรียบร้อยเนี่ยปลาดาบปะ
ไม่ใช่ประดาบกูแล้ว
ไอ้พวกเกี้ยวยาวนี่ปลาอะไรปลาดาบปะน่ะ
ใช่พี่เนี่ยประดาบนี่ข้างล่างเนี่ย
เอ้ยเนี่ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปดาบไอ้เหี้ย
คนละเรื่องกันเลยแบบ
โอ้โห
ไม่ตกอ่ะ
ตกอยู่
ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ ปลาอะไรวะน่ะ
ใครเคย
ไอ้สัตว์ไม่งยังขายขโมงพร้าวเลยอ่ะ
ช้อนยังไงอะ
ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยนี่จริงด้วยมงตาแดง
กระมงกระมงกระมง กระมงกระมงค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งให้มันขึ้นก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
พันสายใครมาแล้วด้วย ลงไปลงไปรอลงไปรอ
อ่ะขึ้นมาปลายๆเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงให้มันขึ้นมา หย่อนแน่นปั๊บ
พันสายใครมาแล้วเนี่ย
นั่นแหละสวย
ลงไปรอตัก
เออ
ยก
เออ
ตักไว้ดิ
ไม่เข้า
เข้าแล้วหย่อนดิ
โอ้โหเอง
เอา
เอามามาเอามา เอา
มา
ไอพี่เบียร์ช้อนดีกว่า
ตักเลยเอาไอ้เหี้ยไปไหนล่ะ ปั๊บเออ
มือไม่ถึงว่ะ
ไม่สายอะไรครับ
แม่เดี๋ยวสายใครกันไม่รู้
สายผมเนี่ย ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่สายหัวเรือเนี่ย
โอ้โห
แม่ตัวใหญ่เลยไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่มาก
ครีมครีมครีมไอ้พี่ขอครีมหน่อย